แค่ได้พยายามก็พอแล้ว สิ่งสำคัญสำหรับคนกระตือรือร้นก็คือ การที่ทำสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสม โดยไม่สนใจว่าสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมจะเกิดขึ้นหรือไม่ เกอเท เบลิซาริอุส คือนายพลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่ไม่เป็นที่รู้จักมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ ชื่อของเขาถูกประวัติศาสตร์ลืมเลือนจนเสียแม้กระทั่งนายพลจอร์จซีมาแชลที่ไม่ค่อยมีคนเห็นคุณค่า ก็ยังถือว่ามีชื่อเสียงกว่า เพราะอย่างน้อยที่สุดจอร์จก็ยังมีแผนมาแชล ซึ่งเป็นแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของยุโรปตะวันตก หลังช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่ตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่เขา เบลิซาริอุสเป็นผู้บังคับบัญชาการทหารสูงสุดของกรุงโรม ในสมัยจักรพรรดิจัสติเนียนแห่งจักรวรรดิไบแซนไทน์ เขาได้ช่วยปกป้องอารยธรรมตะวันตกไว้ได้อย่างน้อย3ครั้งด้วยกัน เมื่อกรุงโรมสิ้นอำนาจ และศูนย์กลางของจักรวรรดิกลายไปอยู่ที่กรุงคอนสแตนติโนเปิล เบลิซาริอุสก็เป็นเหมือนแสงสว่างเดียวในยุคมืดของศาสนาคริสต์ เขาคว้าชัยชนะอย่างงดงามที่เมืองดาลา คาร์เทจ เนเปิล ซิซิลี และคอนสแตนติโนเปิล เขาช่วยชีวิตจักรวรรดิไว้ได้ โดยอาศัยองครักษ์เพียงไม่กี่คนในการปะทะกับฝูงชนเป็นหมื่นๆคน เมื่อการจลาจลทวีความรุนแรงขึ้น จนจักรพรรดิตัดสินใจสละบัลลังก์ เขายึดดินแดนอันห่างไกลคืนมาได้หลังจากสูญเสียไปแล้วหลายปี ถึงแม้จะมีกำลังพลไม่เพียงพอและขาดแคลนทรัพยากร จากนั้นเขาก็ยึดกรุงโรมคืนมาได้ และป้องกันเมืองไว้ได้เป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ชนเผ่าป่าเถื่อนเข้าปล้นสะดม และยึดเมืองไป ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นก่อนที่เขาจะอายุครบ 40 ปี แล้วเขาได้รับการตอบแทนอย่างไรรู้ไหม ไม่มีการฉลองชัยชนะต่อหน้าสาธารณชนแต่อย่างใด ซ้ำร้าย เขายังถูกเคลือบแคลงสงสัยอย่างต่อเนื่อง โดยจักรพรรดิจัสติเนียน จอมระแวง ชัยชนะและการเสียสละทั้งหลายของเขาถูกทำให้ไร้ความหมาย โดยสนธิสัญญาที่โง่เขลากับศัตรูและความไม่จริงใจ โปโคปิอุส ผู้ถ่ายทอดประวัติส่วนตัวของเขา ถูกจัสติเนียนติดสินบนให้ทำลายภาพลักษณ์ของผลงานของเขา นอกจากนี้ ในภายหลังเขายังถูกปลดจากตำแหน่ง ยศถาบรรดาศักดิ์เดียวที่เหลืออยู่เพื่อใช้ฉีกหน้าเขา คือผู้บังคับบัญชาคอกม้าหลวง ไม่เพียงเท่านี้ ในช่วงท้ายของอาชีพการงานอันแสนรุ่งโรจน์ของเขา เบลิซาริอุสยังถูกยึดทรัพย์ และถ้าว่ากันว่าตามตำนานก็ยังถูกทำให้ตาบอด จนต้องไปขอทานตามถนนเพื่อหาเลี้ยงชีพ นักประวัติศาสตร์ นักวิชาการ และศิลปินทั้งหลาย พากันคร่ำครวญและถกเถียงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา มาเป็นเวลาหลายศตวรรษแล้ว พวกเขาและผู้คนที่ใจรักความยุติธรรมทั้งหลาย รู้สึกโกรธเคืองกับความโง่เขลา ความไม่รู้สำนึกบุญคุณ และความอยุติธรรมทั้งหลายที่ชายผู้ยิ่งใหญ่และไม่ธรรมดาผู้นี้ต้องประสบ รู้ไหมว่าบุคคลเดียวที่เราไม่ได้ยินเสียงบ่นเรื่องนี้เลยคือใคร ไม่ว่าจะในตอนเกิดเหตุ ในช่วงท้ายของชีวิต หรือแม้แต่ในจดหมายส่วนตัวใดๆ คำตอบคือตัวเบลิซาริอุสเอง เรื่องตลกร้ายเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ก็คือ เขามีโอกาสยึดบัลลังก์ได้หลายครั้ง แต่ดูเหมือนว่าเขาไม่รู้สึกอยากจะทำแบบนั้นด้วยซ้ำ ส่วนจักรพรรดิจัสติเนียนนั้นกลับตกเป็นทาสของความชั่วร้าย อันเกิดจากการมีอำนาจเบ็ดเสร็จ ทั้งความอยากควบคุม ความหวาดระแวง ความเห็นแก่ตัว และความละโมบ แต่เราแทบไม่เห็นร่องรอยของสิ่งเหล่านี้ในตัวของเบลิซาริอุสเลย ในมุมมองของเบลิซาริอุสนั้น เขาแค่ทำงาน ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นภาระหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ และรู้ว่าตัวเองทำได้ดี เขารู้ว่าเขาทำในสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสม และนั่นก็เพียงพอแล้ว ในชีวิตของคนเรานั้นมีหลายครั้งที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างถูกต้องหรือสมบูรณ์แบบ แต่ผลลัพธ์กลับออกมาในเชิงลบ ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลว การถูกดูหมิ่น ความอิจฉาริษยา หรือแม้แต่ความเบื่อหน่ายจากคนทั้งโลก ผลลัพธ์เชิงลบเช่นนี้อาจทำร้ายเราได้ ขึ้นอยู่กับว่าแรงจูงใจของเราคืออะไร หากอีโก้มีอำนาจเหนือเรา เราจะไม่ยอมรับสิ่งใดที่ด้อยไปกว่าการยกย่องชื่นชมอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตาม นี่เป็นทัศนคติที่อันตราย เนื่องจากเวลาที่เราริเริ่มโครงการใดๆ อาจเป็นหนังสือสักเล่ม ธุรกิจหรืออื่นๆ เมื่อถึงจุดหนึ่ง โครงการดังกล่าวจะพ้นจากการถูกควบคุมของเรา และออกไปสู่โลกกว้าง ก่อนจะโดนตัดสิน ตอบรับ หรือตอบโต้โดยผู้คน ซึ่งแปลว่ามันจะหลุดพ้นจากการควบคุมของเรา แล้วไปขึ้นอยู่กับคนเหล่านั้นแทน เบลิซาริอุสสามารถชนะการสู้รบได้ สามารถนำทัพได้ สามารถกำหนดจรรยาบรรณของตัวเองได้ แต่เขาควบคุมไม่ได้ว่าผู้อื่นจะเห็นคุณค่าของผลงานของเขาหรือไม่ รวมถึงควบคุมไม่ได้ว่าผลงานของเขาจะกระตุ้นให้เกิดความเคลือบแคลงสงสัยหรือไม่ เขาไม่สามารถควบคุมให้จอมเผด็จการผู้มีอำนาจล้นฟ้าปฏิบัติต่อเขาอย่างดีได้ นี่คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับทุกคนในทุกรูปแบบของชีวิต แต่สิ่งที่พิเศษที่สุดเกี่ยวกับเบลิซาริอุสคือเขายอมรับได้ สำหรับเขาแล้ว แค่ทำสิ่งที่ถูกต้องก็นับว่าเพียงพอแล้ว สิ่งสำคัญคือการรับใช้ชาติ การรับใช้พระเจ้า และการทำหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย ส่วนเคราะห์กรรมใดๆที่เกิดขึ้นนั้นเขาทนได้ และรางวัลตอบแทนก็ถือว่าเป็นของแถม แนวคิดเช่นนี้ถือเป็นสิ่งที่ดี เพราะเขาไม่เพียงไม่ได้รับการตอบแทนจากความดีที่ทำ แต่ยังถูกลงโทษอีกด้วย ซึ่งหากดูเผินๆ ก็เป็นเรื่องน่าขุ่นเคืองใจ คนเรามักเจ็บใจในความไม่ยุติธรรม หากเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นกับเราหรือคนที่เรารู้จัก แต่ลองคิดดูสิว่าเขายังมีทางเลือกอะไรอีก เขาควรจะทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องแทนหรือ คนเราทุกคนย่อมต้องเจอกับความท้าทายทำนองนี้เสมอ เวลาที่พยายามจะบรรลุเป้าหมายของตัวเอง คุณจะยอมทุ่มเทเพื่อสิ่งที่สามารถถูกพรากไปจากอ้อมอกของคุณไหม คุณจะทุ่มเทเวลาและแรงกายแรงใจหรือไม่ ถ้าไม่มีการรับประกันผลลัพธ์ หากมีแรงจูงใจที่ถูกต้อง คนเราก็จะยินดีเดินหน้า แต่หากใช้อีโก้ คนเราจะไม่ยอมทำแบบนั้นเด็ดขาด คนเราสามารถควบคุมผลตอบแทนที่ได้รับจากการทำงาน และความพยายามของเราได้น้อยมาก ไม่ว่าผลตอบแทนที่ว่าจะมาในรูปแบบของการยอมรับจากผู้อื่น ชื่อเสียง หรือรางวัลต่างๆ แล้วเราควรจะทำเช่นไรล่ะ เราไม่ควรทำตัวเป็นคนใจกว้าง ไม่ทำงานหนัก หรือไม่สร้างผลงาน เพราะมีโอกาสที่เราจะไม่ได้รับอะไรตอบแทนอย่างนั้นหรือ คำตอบคือไม่ คุณลองนึกถึงนักรณรงค์ที่พบว่าตัวเองสามารถผลักดันประเด็นที่สนับสนุนอยู่ได้แค่ระดับหนึ่ง ผู้นำที่ถูกลอบสังหารก่อนที่จะทำงานได้เสร็จสิ้น หรือนักประดิษฐ์ที่แนวคิดไม่เป็นที่นิยม เพราะล้ำสมัยจนเกินไป หากอ้างอิงจากมาตรวัดปกติของสังคมแล้ว คนเหล่านี้ล้วนไม่ได้รับผลตอบแทนจากการทำงาน และพวกเขายังควรทำงานต่อไปไหม ขณะที่ใช้อีโก้ เราทุกคนย่อมไม่เคยคิดสงสัยเช่นนี้อยู่บ้าง ถ้าคุณมีทัศนคติเช่นนี้ คุณคิดว่าตัวเองจะรับมือกับช่วงเวลาอันโหดร้ายได้อย่างไร เวลาที่ตัวเราล้ำสมัยเกินไป คนในตลาดเชื่อแนวโน้มที่ไม่เป็นจริง หรือเจ้านายกับลูกค้าของคุณไม่เข้าใจคุณ จะดีกว่ามากถ้าคุณคิดว่าแค่ได้ทำสิ่งที่ดีก็เพียงพอแล้ว พูดง่ายๆก็คือ ยิ่งเรายึดติดกับผลลัพธ์น้อยลงเท่าไหร่ก็ยิ่งดี คนเราควรถูกเติมเต็มด้วยความภาคภูมิใจ และความนับถือตัวเองเมื่อเราทำได้ตามมาตรฐานของตัวเอง การได้ลงมือพยายามโดยไม่ต้องสนใจผลลัพธ์ ก็น่าจะเพียงพอแล้ว ไม่ว่าผลลัพธ์นั้นจะดีหรือร้ายก็ตาม แต่สำหรับอีโก้แล้วแค่นี้ไม่เพียงพอ เราจำเป็นต้องได้รับการยอมรับ เราจำเป็นต้องได้รับการตอบแทน แถมสิ่งที่สร้างปัญหาเป็นพิเศษก็คือ คนเรามักจะได้รับสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วด้วยสิ เราได้รับคำยกย่องชมเชย เราได้รับค่าแรง แล้วเราก็เริ่มทึกทักเอาเองว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเดียวกัน ซึ่งทำให้อาการฝันค้างเกิดขึ้นตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เคยมีการพบปะกันอย่างไม่ธรรมดาระหว่างอเล็กซานเดอร์มหาราชกับไดโอจินีส นักปรัชญาลัทธิซิสนิก ผู้โด่งดัง อเล็กซานเดอร์เดินเข้าหาไดโอจินีส ซึ่งกำลังนอนท่ามกลางอากาศอันแสนอบอุ่นของฤดูร้อน ยืนจ้องดู แล้วเอ่ยถามว่า ตัวเขาซึ่งเป็นผู้มีอำนาจที่สุดในโลก สามารถทำอะไรให้กับไดโอจินีส ซึ่งยากจนข้นแค้นจนเป็นที่เลื่องลือได้บ้าง ในจังหวะนั้นไดโอจินีสย่อมสามารถร้องขออะไรก็ได้ แต่คำตอบของเขานั้นนับว่าควรค่าแก่การจารึกในประวัติศาสตร์เลยทีเดียว เขาพูดว่า อย่ายืนบังดวงอาทิตย์ แม้เวลาจะล่วงเลยมามากกว่า 2,000 ปีแล้ว แต่เราก็น่าจะเข้าใจได้ว่าอเล็กซานเดอร์ซึ่งเป็นคนประเภทที่ต้องพิสูจน์ว่าตัวเองสำคัญเพียงใดอยู่ตลอดเวลาจะรู้สึกจุกเพียงใด นักเขียนชื่อโรเบิร์ต หลุยส์ สตีเวนสัน ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการพบปะดังกล่าวว่า ช่างน่าเจ็บปวดใจที่หลังจากลงมือลงแรงอย่างยาวนานและปีนภูเขาสูงชันมามากมาย กลับพบว่าสุดท้ายแล้วมนุษยชาติก็เพิกเฉยต่อความสำเร็จของคุณ จงเตรียมใจไว้เถอะครับ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นแน่ๆ พ่อแม่คุณอาจไม่มีวันประทับใจ คนรักของคุณอาจไม่สนใจ นักลงทุนอาจไม่ยอมเข้าใจตัวเลข ผู้ชมอาจไม่ปรบมือ แต่คุณก็ยังจำเป็นต้องกัดฟันผ่านไปให้ได้ คุณจะปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เป็นแรงจูงใจของคุณไม่ได้ ทั้งนี้เบลิซาริอุสยังได้รับโอกาสสุดท้าย เขาพ้นข้อกล่าวหาทั้งหลายและกู้เกียรติยศชื่อเสียงกลับมาได้ทันเวลา ที่จะช่วยปกป้องจักรวรรดิอีกครั้งในขณะที่เป็นผู้เฒ่าผมขาวแล้ว แต่ชีวิตไม่ใช่เทพนิยาย และเขาก็ถูกระแวงโดยไม่มีมูลอีกครั้ง ว่ากำลังคิดทรยศองค์จักรพรรดิ หากอ้างอิงจากบทกวีอันมีชื่อเสียงของเฮนรี่ วัตสัน ลองเฟลโล เกี่ยวกับนายพลที่น่าสงสารคนนี้ ในช่วงท้ายของชีวิตเขาทั้งยากจนและพิการ แต่ก็ยังเต็มไปด้วยความแข็งแกร่ง สิ่งนี้ก็ยังทนได้ ข้ายังคงเป็นเบลิซาริอุส ผู้คนจะเห็นค่าของคุณน้อยเกินไป พวกเขาจะบ่อนทำลายคุณ คุณจะต้องประสบกับความล้มเหลวอันน่าประหลาดใจ คุณจะไม่สมหวังตามที่คาดไว้ คุณจะพ่ายแพ้ คุณจะล้มเหลว หลังจากนั้นคุณจะเดินหน้าต่ออย่างไรล่ะ ทำอย่างไรคุณจึงจะภาคภูมิใจในตัวเองและผลงานของตัวเอง โค้ชบาสเกตบอลอย่างจอห์น วูเดนแนะนำผู้เล่นของเขาไว้อย่างชัดเจนว่าให้ทำความเข้าใจนิยามความสำเร็จเสียใหม่ ความสำเร็จคือความสบายใจอันเป็นผลโดยตรง จากความพึงพอใจในตัวเองที่ได้รู้ว่าเราได้พยายามอย่างดีที่สุด เพื่อที่จะเป็นสิ่งที่สามารถเป็นได้ ส่วนมาคัส ออเรลิอัส ก็เตือนตัวเองว่า ความทะเยอทะยานหมายถึง การผูกมัดความอยู่ดีมีสุขของท่าน ไว้กับสิ่งที่ผู้อื่นพูดหรือทำ ส่วนการมีสุขภาพจิตดี คือการผูกติดความอยู่ดีมีสุขของตัวเองไว้กับการกระทำของตัวเอง จงทำงานของคุณและทำให้ดี หลังจากนั้นจงปล่อยมือแล้วปล่อยให้พระเจ้าจัดการ ทั้งหมดมีเท่านี้เอง เกียรติยศชื่อเสียงกับผลตอบแทนทั้งหลายนั้นเป็นเพียงของแถม และการถูกปฏิเสธก็เป็นเรื่องของคนที่ปฏิเสธเราไม่ใช่ตัวเรา หนังสือเรื่อง A Confederacy of Dunce เป็นผลงานอันแสนยอดเยี่ยมของ จอห์น เคนเนดี ทรู ผู้เคยถูกสำนักพิมพ์ทั้งหลายปฏิเสธเป็นเสียงเดียวกัน ทำให้เขาหัวใจสลายเสียจนฆ่าตัวตายในรถยนต์ที่จอดอยู่บนถนนอันว่างเปล่าในเมืองบิล็อกซี รัฐมิสซิสซิปปี แม่ของเขาค้นพบต้นฉบับหนังสือเล่มดังกล่าวหลังจากเขาเสียชีวิตไปแล้ว และผลักดันจนกระทั่งได้รับการตีพิมพ์ ท้ายที่สุดหนังสือเล่มนี้ได้รับรางวัลพูลิตเซอร์ ลองคิดสักครู่หนึ่งถึงเรื่องราวข้างต้น มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ระหว่างการส่งต้นฉบับให้สำนักพิมพ์พิจารณาก่อนเขาเสียชีวิตและหลังเขาเสียชีวิตไปแล้ว คำตอบคือไม่มีเลย นี่คือหนังสือเล่มเดิมที่ยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะตอนเป็นต้นฉบับที่ทูเอาไปทุ่มเถียงกับบรรณาธิการหรือตอนที่ตีพิมพ์ออกมาแล้ว มันทำยอดขายได้มากมายและชนะรางวัล หากเขาตระหนักถึงข้อเท็จจริงนี้ได้ เขาก็คงจะไม่ต้องปวดใจ แต่เขาไม่ตระหนักถึงมันเลย กรณีตัวอย่างอันน่าเจ็บปวดนี้ช่วยให้เราได้เห็นว่าความเสียหายมากมายในชีวิตของคนเรานั้นไร้เหตุผลเพียงใด นี่คือเหตุผลที่เราไม่สามารถปล่อยให้ปัจจัยภายนอกเป็นตัวกำหนดว่าบางสิ่งจะคุ้มค่าสำหรับเราหรือไม่ ทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่กับตัวเราเองคนเดียว สุดท้ายแล้ว โลกนี้จะเฉยชากับสิ่งที่มนุษย์เราปรารถนาเสมอ ดังนั้น หากเราดื้อแพ่งที่จะมุ่งมา่ปรารถนาและยังต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้ เราก็มีแต่จะทำให้ตัวเองต้องพบเจอกับความคับแค้นหรือแย่กว่านั้น แค่ได้ลงมือทำงานของตัวเองก็เพียงพอแล้ว